สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวดุลคนอุดร Channel คลิปนี้ครับบ่าวดุลสิบมาพาพี่พาน้องไปเว้าถึงเพลงเพชรชาวดินพี่น้อง เป็นจังใดได้ฟังเราไปครับ เพชรชาวดินครับ ในหนังก็มีได้พี่น้องครับ แต่ว่าถ้าคนเข้าไปเบิ่งในหนังนี่ก็สิได้ซึมซับบรรยากาศอีกแบบนึงครับ เพลงฉบับเต็มครับมาแล้วครับ เพชรชาวดินปล่อยออกมาบอสโจครับเพิ่น สุดยอดอีหลีครับบ่ว่าสิเป็น เอ็ม วี เนื้อเพลงต่างๆ เพลงเพชรชาวดินครับ เนื้อเพลงทำนองคำร้องโดยอาจารย์ตั้มนครินทร์ครับ ซึ่งเป็นครูเพลงของลูกสาวอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะและก็ถ่ายทอดออกมาโดยลูกสาวนะครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ ตอนนี้ครับหนึ่งมาแรงนะครับผ่านมาแล้วเนาะหนึ่งมาแรงในประเภททั่วไปตั้งแต่มือแรกเลยนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่ที่เขาไปฟังแล้วเป็นยังไงครับเพชรชาวดินเพลงนี้นะครับหลายคนบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นเพลงของหมอลำอีหลีครับพี่น้องครับเพราะว่ามาจากดินนะครับมาถูกเจียระไน ให้เป็นศิลปินบนเทิงหานเทิงเวทีครับเราบอกเราเรื่องเล่าที่มาที่ไปของก่อนสิมาเป็นศิลปินนะครับของคนกลุ่มหนึ่งที่รักอาชีพการแสดงเทิงเวทีรักอาชีพหมอลำนะครับแล้วก็มานะครับมาร้องมาล่ำนะครับฝึกร้องฝึกล่ำที่ ตำหนิแน่ถือคู่สั่งคู่สอนแน่นะครับจนได้มาเป็นเพชรชาวดินพี่น้องนี่แหละเนื้อหาของเพลงกะเบ้าดุลกะ พยายามฟังแต่ว่านะครับจังหวะมันพี่น้องบัดนี้จังหวะเพลงพี่น้อง อาดมาโจะคักแท้ครับพอได้ฟังหนาห่านนี่คือสิอาญะเนาะนะครับฟ้อนใส่บักจางไงได้ล่ะครับการเกริ่นขึ้นมาของเพลงนี่ครับเรียกได้ว่าเป็น มีเสน่ห์โดยความโดยความเป็นตัวตนของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบานแพงเองพี่น้องครับ โดยความเป็นตัวตนของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งเพชรบานแพงเฮ็ดให้นะครับบทเพลงเพลงนี้ครับทุกคนก็เลยอินไปนำแม่นบ่ครับเพราะว่า พ่อพ่อแม่หลายๆคนนะครับก็เห็นภาพนะครับการมาของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เริ่มต้น นะครับเขามาอยู่วงสาวน้อยเกิดเหตุการณ์ขึ้นอีหยังแน่เรียกว่า story ของอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่ในความทรงจำของพ่อแม่ทุกคนแล้วพี่น้องครับพ่อ มีเพลงแนวจังซีออกมานี่นะครับก็เฮ็ดให้ อินไปกับมันนะอินไปกับเพลงพี่น้องครับอินไปกับเพลงและที่สำคัญก็คือการถ่ายทอดนะครับทำนองจังหวะ การร้องการร่ำของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งที่เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของนี่นะครับก็เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่โดยเฉพาะ เอฟ ซี นะครับอายุห้า สี่สิบขึ้นไปเนี่ยโอ้ยเนาะนะครับความหักความแพงเพื่อที่เพิ่นมีต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งมีต่อลูกสาวนี่เฮ็ดให้ เอฟ ซี แฟนคลับติด ติดใจแล้วก็อยากฟังเพลงนะครับโดนเลยได้ครับแม่นบ่ที่ อีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งนี่บ่ได้บ่ได้ออกเพลงหรือว่าบ่ได้ออกซิงเกิลออกมาครับพี่น้องครับเพชรชาวดินพ่อโจตั้งใจให้เป็นภาพยนตร์ ประกอบ เอ่อเป็นบทเพลงครับประกอบภาพยนตร์ค่ายอ้อนะครับบ่าวดุลกระบอกสลับกันเนาะพี่น้องเนาะเป็นภาพยนตร์ประกอบเพลงปะนะเป็นบทเพลงครับประกอบภาพยนตร์ค่ายอ้อพี่น้องครับซึ่งนะครับกะบ่ผิดหวังทั้ง หนังและก็เพลงนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์ fever นะครับของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งและก็พ่อโจอีหลีครับเอาปังปังไปน้ำกันเพลงก็ยังไหลไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับเพลงก็ไหลไปเรื่อยๆนะครับยังอยู่ในมาแรงอยู่และก็ที่สำคัญคือหนังก็ยังมาแรงคือเก่าพี่น้องทุกโรงภาพยนตร์ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อแม่เฮาก็เข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามนะครับเข้าไปเบิ่งเข้าไปติดตามผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งหนังก็ฟ้าวไปเบิ่งผู้ใดบ่ทันได้ฟังเพลงก็ลองกดเบิ่งพี่น้องนะครับซอยดันซอยปังซอยกันนะครับให้เข้าเข้าไปวิวนะครับเข้าไปคอมเมนต์หลายๆพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นะครับสามารถที่จะสื่อสารทางคอมเมนต์ใต้คลิปเพลงใดเพราะว่านะครับบ่าวดุลเชื่อว่าศิลปินและก็ผู้สร้าง บทเพลงในคอมเมนต์นะครับเพิ่นก็สิเข้าไปอ่านเบิ่งว่าเป็นจังไดตอบรับดีบ่แม่นบ่ครับพี่น้องนะครับเฮาในฐานะผู้สนับสนุนเนาะซอยดันซอยอยู่ไปซะแล้วแม่นบ่ครับความฮักความแพงต่ออีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับบ่าวดุลคิดว่าความรักที่บริสุทธิ์รูปบวกครับความเป็นตัวของอุ๋งอิ๋งเองครับที่ถ่ายทอดออกมาใน เอ็ม วี เพลงนี้ครับเฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี นี่ติดตามหลายคนก็สิบอกว่านะครับอีหลาก็ยังมีบุคลิกนะครับคือเก่าเหมือนเดิมเขามาแต่ใหม่ๆเป็นยังไงตอนนี้ก็คือเก่านะครับเพราะว่าแม่ยัง เอฟ ซี ที่เพิ่มขึ้นก็คือค่ายอเพิ่นดีพี่น้องครับออร่าดาราจับพี่น้องสังเกตบ่ครับเพิ่นไป โชว์ตัวโชว์ตัวโชว์ตัวอยู่หม่องใดนี่ช่วงนี้นะครับออร่าเพิ่นมาเต็มเลยเนาะพี่น้องเนาะ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่แม่ก็สิสัมผัสได้แต่ยังคงอยู่ก็คือความน่ารักของลูกสาวที่มีต่อ เอฟ ซี แฟนคลับครับบ่ว่าสิไปหม่องใดเวทีใดหรือว่าไปพบปะกับผู้ใดครับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็ยังใส่ใจนะใส่ใจในการต้อนรับใส่ใจใน การ มานะครับให้กำลังใจของ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่สุผู้สุคนบ่ว่าสิขอถ่ายรูปหรือว่าขอจับไม้จับมืออีหลาน้อยบ่ถือตัวครับนี่คือความตาหักครับและที่สำคัญคือนะครับเฮาก็สิได้เห็นบุคลิกต่างๆของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งผ่านโซเชียลของลำเพลิน Official ครับที่เพิ่นถ่ายทอดออกมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้เบิ่งได้เห็นครับเพราะว่าแม่ก็ยังติดใจและก็ติดตานะครับติดหูพร้อมเนาะกับเสียงเพลงของอีหลาน้อยที่ร้องที่ร่ำออกมาครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพชรชาวดินพี่น้องนะครับ บ่าวดุลว่าเป็นอีกเพลงหนึ่งที่คุณภาพของลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดพี่น้องครับและคิดว่าครับพี่น้องเพลงนี้น่าจะเป็นเพลงโชว์เนาะเป็นเพลงโชว์ของอีหลาน้อยในฤดูกาลหน้าก็เป็นไปได้ได้พี่น้องครับเพชรชาวดินมาดูกันครับมาเบิ่งกันว่าหลังจากที่ภาพยนตร์แล้วนะครับพ่อโจสิวางแผนวางตัวจังใด ในการที่จะเช็ดโชว์ของลูกสาวออกมาในฤดูกาลหน้าครับแต่ว่าช่วงนี้เนาะสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นก็เริ่มเริ่มเก็บโตเริ่มซ้อมแล้วส่วนสาวน้อยหนึ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะเพิ่งพักวงนะครับเพิ่งปิดฤดูกาลไปก็อยู่ในช่วงระหว่างเพิ่นเตรียมแผนเตรียมการช่วงนี้พ่อโจเพิ่นก็เดินสายภาพยนตร์อยู่ครับพี่น้องเชียร์ให้ขึ้นไปนะครับเป้าหมายเพิ่นอยู่พุ่นละร้อยล้านพันล้านพุ่นละสิ่งที่สำคัญก็คือ เอฟ ซี แฟนคลับพ่อพ่อแม่เฮานี่แหละเนาะสนับสนุนกันครับสนับสนุนกันนะครับชวนพี่ชวนน้องเฮาผู้ใดเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งอีกครับผู้ใดเบิ่งแล้วก็ไปเบิ่งอีกผู้ใดบ่ทันได้ไปเบิ่งก็ชวนพี่ชวนน้องเฮาไปโรงหนังที่ใกล้บ้านครับ เอฟ ซี แฟนคลับช่วงนี้นะครับก็สิเห็นเพิ่นอยู่ทางพุละโซนกทมเนาะแล้วได้ยินข่าวว่าพี่น้องทางศรีสะเกษเตรียมตัวเด้อนะครับเราทับดาราศิลปินค่ายอครับเพิ่นสิมาทางศรีสะเกษพะนะเห็นพ่อเอกเพิ่นโพสต์ทางโซเชียลซั่นดอกบ่าวดุลก็เลยเอามาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังครับแต่ว่าคลิปนี้ครับเอามาแสดงความยินดีกับการนะครับกลับมาซิงเกิลใหม่ของอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งก็คือเพชรชาวดินครับเป็นสาวบ้านนอกคอกนานี่แหละที่เป็นลูกชาวดินนะครับมาจากดินจนเจรไนนะครับขึ้นมาเบิ่งเทิงเวที เอฟ ซี แฟนคลับให้กำลังใจนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับเพิ่นฮักเพิ่นหอมเพิ่นฮักเพิ่นแพงก็ขึ้นมาเพชรเป็นเพชรเม็ดหนึ่งครับในวงการหมอลำวงการเพลงนะครับวงการดนตรีลูกทุ่งอีสานเนาะพี่น้องเนาะบ่เฉพาะคนอีสานพี่น้องครับคนภาคกลางภาคใต้เองก็เป็น เอฟ ซี ในช่องบ่าวดุลเนี่ยก็มีหลายคนเนี่ยครับที่เป็นอยู่โซนภาคกลางโซนภาคภาคใต้ครับภาคเหนือที่เป็น เอฟ ซี แฟนคลับอีหลาน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เพิ่นเข้ามาในวงการพี่น้องเข้ามาแรกๆเลยแม่นบ่ครับเพิ่นว่าหลายคนบอกว่าติดตามตั้งแต่แรกเลยนะครับนี่นะครับบ่าวดุลก็เลยเอามาให้พี่ให้น้องนะครับได้ร่วมชื่นชมและก็ยินดีนำกันครับนะในความมาแรงสมกับเพิ่นเป็นธิดามาแรงครับพี่น้องอืมธิดามาแรงอีหลีนะครับบ่ว่าสิออกเพลงใดเนาะพี่น้องเนาะเอาสนับสนุนกันไปครับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ